สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็ได้มาเที่ยวสวนดอกไม้เนาะ สวนดอกไม้หรืออิหยังวัดอิหยังก็บ่รู้เนาะมื้อ สวยงามมาก มีใบบัวนำเด้ บัวบ้านเราก็เอิ้นว่าบัว บัวโป่ง การ การมาถ่ายรูปมื้อนี้ลืมมาก ลืมขาตั้งกล้อง แต่เราก็พ้อคนใจดีเนาะค่ะ
สู้นี่นะ ยืนอยู่เนี่ย มันสิเป็น
คนเกาหลีมาถามว่าฉันถ่ายรูปให้ซุมเธอบ่
ย่อยลงพร้อม
เพิ่นถ่ายรูปงามมาก เพิ่นถ่ายรูปฉันน่ะ จากที่ฉันอ้วนอ่องป่องแป่ง ให้ฉันเป็นผู้หญิงที่แบบ สูงยาวหุ่นดีได้ ต้องขอบคุณแม่ใหญ่คนนั้นมากเลยอ่ะ โอ้ย คำซามิดาอีหลีเลย เพิ่นก็คุยดีนะ เพิ่นก็บ่ได้มีแบบท่าทีรังเกียจชาวต่างชาติอิหยังนะ
นี่ไหมสะพานนี่ไหม นี่นี่พร้อม
มากับอ้ายมนต์แคนคือเก่าค่ะ อ้ายมนต์แคนของน้อง ต้นไทรบ่นี่ มาสัญญาฮักใต้ต้นไทรแม่อ้วน พี่มาก พี่มากต้องรอนาคนะ ดอกไม้งามงามค่ะ ไปไสต่อ อ้วนย่างอ้อมไปพุ่นปะ พอข่อยก็ไปออนซอนออนซอนลูกเขาเจ้า ใบบัว ใบบัวป้อง ออกไปทางเพีย คือว่าไปถ่ายให้เพิ่นแหน่ แต่เพิ่นยังถ่ายให้เรา
ถ่ายกับลูกเพิ่น
อืม ถ่ายวัดนั่นเหรอ
มันยืนอยู่สะพานมันเป็นย่อยๆไล่ขึ้นไป
ถ่ายรูปก่อนค่ะ